สองนาทีกับประกันสังคมนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้กลับเข้าทำงานเป็นลูกจ้างนะครับ ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ มาตรา สามสิบเก้า คือมาตราที่ดูแลตัวเองนะครับ ส่งตัวเอง ซึ่งคนที่ได้รับมาตรา สามสิบเก้า นะครับ เป็นคนที่เคยทำงานนะครับ ส่งประกันสังคมในมาตรา สามสิบสาม มาแล้ว แล้วก็ออกจากงานนะครับ จะเนื่องจากเหตุใดก็แล้วแต่นะครับ จะถูก เอ่อเลิกจ้างนะครับ หรือสิ้นสุดสัญญาจ้างหรือลาออกเองนะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะส่งประกันสังคมต่อ ก็เลยเข้าไปส่งในมาตรา สามสิบเก้า นะครับ อาจจะอยากจะทำงานฟรีแลนซ์นะช่วงนั้น คราวนี้พอจังหวะเหมาะนะครับ เอ้ย งานฟรีแลนซ์อาจจะไม่เหมาะกับเรานะครับ ก็เลยกลับมาสู่การทำงานนะครับ ในสถานประกอบกิจการต่างๆนะครับ ซึ่งพอกลับเข้ามาทำงานแล้วนะครับ ผู้ประกันตนได้รับงานในสถานประกอบกิจการต่างๆ ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ เพราะเดี๋ยวนายจ้างของเราจะทำการยื่นการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนย้ายจากมาตรานะครับ เดิมมาตรา สามสิบเก้า มาเป็นมาตรา สามสิบสาม ให้ภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่เข้าทำงานหรือวันเริ่มงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นหมดกังวลนะครับ ในเรื่องของการที่เราจะต้องมาพะว้าพะวงว่ากลับเอ่อกลับเข้าทำงานแล้วนะครับ ต้องไปทำเรื่องออกมาตรา สามสิบเก้า ไหมสบายใจได้ไม่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวนายจ้างเขาจัดการเองนะครับ โอเค สองประกันเอ่อ สองนาทีกับประกันสังคมก็จบแค่นี้นะครับ ในคลิปนี้ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ และก่อนจากการฝากนะครับ ประชาสัมพันธ์หน่อย สามารถเช็คสิทธิ์ประกันสังคมจบในที่เดียวได้ผ่าน แอดไลน์ sso ไทยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลย เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นเงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะครับ และฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้หน่อย หรือคอมเมนต์สอบถามเรื่องราวประกันสังคมเรื่องอื่นๆ ก็ย่อมได้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบคำถามให้ทุกๆท่านอย่างแน่นอน อาจจะช้านิดนึงเพราะผมทำงานประจำด้วยนะครับ